สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ พาคุณผู้ชมมาดู B06 ครับ พาคุณผู้ชมมาดูเจ้า B06 กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่กันกับโคมัตสึ PC 350 8M0 ครับ บริษัทบ้านสวนลิปาน้อยนะครับ คุณผู้ชม อาจจะไม่ค่อยเห็นมุมขุดเท่าไหร่นะ ถ่ายตรงมุมขุดแล้วมันไม่เห็นตัวรถนะครับ ก็เลยมาจัด ให้ชมอีก EP หนึ่งนะครับ จะได้เห็นรถทั้งสองมุมทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ละอมนี่มีสะใจคุณผู้ชม2 คิวนิดๆครับ โอ้ ยกสูงก็ หลดบุ้งกี เดี๋ยว part นี้อาจจะจัดให้ชมประมาณสัก 3-4 ดัมนะครับ ไม่เห็นมุมขุดนะคุณผู้ชมแต่ว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์เขานะครับ ค่อนข้างกระหึ่มใช้ได้เลย สำหรับ 350 นะครับ โอ้ ใส่ไปเท่าไหร่เนาะ น่าจะ4 ตักเองมั้งนะ มีรถแทรกเตอร์ XCMG ด้วยคุณผู้ชม TY 230ครับ ผมขึ้นมารอรถดำครับ สวิงมาไม่เจอดำก็วางก่อนครับ โอ้ดำมาพอดีคุณผู้ชม นี่ครับ เลน ultra wide คุณผู้ชม อ๋อ ดำไม่เข้า มาครับเจ้าร็อก ร็อก24คันเบอร์2จอดแล้วคุณผู้ชม จอดแล้ว ก็เดี๋ยวชมคันเบอร์6ไปครับมีทั้งหมด6คันนะแต่ว่าทำงานจริงอยู่3อาจจะดูใกล้ๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมพอดีไม่ค่อยมีมุมยืนถ่าย แต่ว่าก็ เลนตัวนี้มันเป็นเลนอันนี้ครับมันเป็นเลน35มันก็เลยดูใกล้นะแต่จริงๆผมยืนอยู่ไกลรถมากนะครับ เลนมันจะเป็นเลนเหมือนเลนซูมนะครับซูมอยู่แล้วนะ ก็อยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับไม่ได้ใกล้รถมากนะครับ นะครับแต่ถ้าเปิดเลนอย่างนี้นี่คือไกลนะครับเนี่ยอยู่ไกลมาก โอ้ โอ้ย ยก ข้ามระแนงแต่ละทีมีเสียวคุณผู้ชม <laughs> เหมือนจะยกไม่พ้นนะแต่ว่า เสี่ยคนขับแกกะระยะดีมากครับฝีมือมาก ถ้าเป็นคนไม่มีฝีมืออย่างผมนี่ก็เสียวๆหน่อยครับ ที่เทลำบากคุณผู้ชมรถดำก็เลยได้รออยู่ครับ แมคโครได้เลยเราได้รอรถดำนะครับ เอ้ย ไป เอามาครับรถดำเข้าพอดี ต่อกันเลย ปั๊บ 927 27 FXZ 270 อุ้ยลมมากคุณผู้ชม ลมอย่างกับหน้าหนาวนะ บรรยากาศก็เป็นกึ่งร้อนกึ่งฝนนะครับตอนนี้ กลางวันร้อนตอนเย็นฝนตก ไอ้หลงครับเดี๋ยวรอไอ้หลงอีกดำหนึ่งคุณผู้ชม พี่โช รถใหญ่ไม่ได้ไวหรอกครับไปช้าๆไปเรื่อยๆครับแต่ว่าแต่ละอุ้มนี่คุ้มค่าครับ อ๋อ ออกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกดำคุณผู้ชม เดี๋ยววันอีกดำครับสำหรับเจ้า350 โอ้ บาทท้องเรือนะ FN 527นะครับตัวนี้เป็น หลง195 95ธรรมดาไม่โบ โอ้ โอเคคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าโคมัสเซอร์ PC 350-8M0 ครับ B-06 บริษัทบ้านสวนลิปันน้อยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กับงานขุดลอก แก่งน้ำต้อนที่ขอนแก่นนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายเลยที่ผมได้เข้ามานะผมว่าเพราะว่าน้ำจะท่วมนะครับตอนนี้ น้ำเยอะมากเลย โอเคครับเจอกันใหม่ครับลาละครับ